สาวน้อยสิมาแลกเงินนำหญิงแม่จ้ะ
เอามากระเป๋าเงินค่ะ
สองพันบาทหญิงแม่ที่ให้เท่าไหร่พี่น้อง
ไปเอาแม่ไปเอาไปเอากระเป๋าเงินมา
อันนี้มาแลกเงินนำแม่เด้อนำคุณแม่ค่ะสองพันบาท
ย่านไม่ได้ ลูกคอยจะใช่อะไรไง ไม่ใช่
เมียหยุดหมดละ
เมียเย็ดหมด มาดูนะว่าหญิงแม่จะให้เท่าไหร่พี่น้อง เมื่อสาวน้อยมาแลกเงินกับแม่ หญิงแม่ให้เท่าไหร่
ให้ลาย
ล้าน
แม่ให้ล้านหนึ่งพี่น้อง
มันบ่แซ่บเลย
ปกติได้ล้านเศร้า
ในตู้บ่แซ่บ
แต่ว่าแม่ให้แค่ล้านเดียวได้พี่น้องสองพันบาทหนึ่งล้านกีบเด้อ นี่เด้
แน่เลยเนี่ย
แน่บอกจะอ่าน
เออไว้ให้ลูก
น่ารอด
เนี่ยไว้ให้ลูกสาวเจ้า
เอาไปรอดมะพร้าวอ่ะ
เมื่อ
ข้าวใหญ่บ่เจ๊
โอ้ยอันนี้ก็ได้ มากินฟรีแบบว่าได้นี่
สิกลับเลยนะพี่น้องแลกเงินแม่แล้วก็สิกลับ
อ้าวคือบอกคือบอกหน่วยเดียว
เพราะว่ามาหดน้ำดำหัวคุณแม่เด้อจ้ะ สงกรานต์ วันสงกรานต์สิกลับบ้านเฮาอยู่บ่
ตายเลย
ถือดีๆนะลูกเหมือนอย่าจกเอาก็เข้าเลย แบงค์ทิปนั่นได้ไหม
เอามาพ่อไม่แก่แล้ว
ใส่กระเป๋า แม่กูไป เตี้ยเฮียตัวใช้หมวกเจ้าอะ หมวกปะอะไรในอยู่เลย
แบงค์ทิปนั่นดีกว่าเก็บไว้ยัง
เอาไปเอาแม่ไป
จับเดียว
ไปนี่นี่ นี่นี่นี่
สองสาม
ไม่เอา
สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแสน เจ็ดแสน
เออ
แปดแสน ขอแบ่งชิปนะ แปดแสน
น้องเราจะเมื่อ
หนึ่ง สอง
หนึ่ง
สาม
สองสามสี่ห้าหก
สี่ ห้า
เจ็ดแปด
หก เจ็ด แปด
เก้า
เก้า
สิบ
เก้าแสน แสนแล้ว
ก็พอจะเถื่อ หาเงินยากแต่ละแม่ยิงแม่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้แสนหนึ่งเนาะ
เออจ้า
เก้าแสน สิบแสน
เออล้านหนึ่ง
จุบแซ่
ล้านหนึ่งพอดีพี่น้อง มาแลกเงินนะแม่แม่หายหนึ่งล้านพี่น้องล้านกีบเด้อสองพันบาท
ลาย ลายมันไม่อ้างไปแล้วลาย
ได้หลายได้พี่น้อง จากเงินสองใบได้หลายหลายเนี่ยบ่พี่น้อง
รวยใช้เงินมื้อละล้าน
รวยเลยจ้ะ เงินบาท สองพันแลกเป็นเงินกีบได้หนึ่งล้านกีบเด้อพี่น้องนี่
บอกน้องว่าจะเมื่อ
แลกน้ำคุณแม่ค่ะ
บอกน้องแล้วว่าจะเมื่อ
ปกติได้ได้ล้านกับสาวพันเนาะจ้ะพี่น้อง
เออจะขึ้นไปเอาคำอีกหน่อยนะ
เดี๋ยวไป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 
โคตรออกเลย
บอกน้องไงว่าจะกลับบ้าน
เกือบแล้ว
ไปบอกน้องกลับไป
เลือกเอาไปแล้ว
เมื่อแล้วจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย โอเคพี่น้อง แลกแล้วแล้วก็สิกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจเด้อบ๊ายบายลูก
กลับบ้านแล้วเนี่ย ต้องพาคนกินอีกกลับบ้าน
บ๊ายบายสิกลับแล้ว
เริ่มเย็นแล้ว
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากช่องสาวสาครสาวลาวหน่อยเด้อพี่น้องช่องของน้องสาวเดี๋ยวสาวน้อยสิเอาขึ้นไว้บัดนี้เด้อพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกคนไปติดตามรับชมหน่อยเด้อให้เพิ่นฮอด หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผู้ติดตามเนาะ สี่พัน ชั่วโมงไวๆเนาะจ้ะบ๊ายบายพี่น้องมาแต่บ้านแม่แล้วก็ผ่านหลักสามสิบห้าเนาะ อันน้องพาใสก็ว่าอยากลงหาอ้ายอยากลงหาอ้ายป่ะ อ้ายเฮ็ดงานอยู่นี่ สาวน้อยก็บ่อยากลงเพราะมันแดดมันร้อนแต่นางก็อยากลง อยากลงหาอ้ายเนาะพอลงมาแล้วเป็นอะไรพี่น้องอยากได้รถจ้าทุกคน อยากได้รถถีบ อยากได้แล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ก็ต้องได้จ้าอยากได้ก็ต้องได้ เพอนางเป็นคนที่อยากได้หยังต้องได้บ่ยอมค่ะ คันบ่ซื้อให้ก็บ่ยอม สิไห้สิฮ้องดิ้นอยู่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็จำเป็นต้องซื้อให้นาง นี่ นางอยากได้คันนี้สีชมพูนางว่า อยากได้ก็ต้อง ซื้อให้ แล้วก็ไปถามว่าคันนี้เท่าใดฮู้บ่พี่น้องคันนี้เท่าใดรถคันนี้หนึ่งพันบาทจ้า หนึ่งพันบาทจ้าตอน ตอนนั้นเงิน คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่าเนาะที่สาวน้อยถ่ายตอนสาวน้อยกลับบ้านช่วงสงกรานต์เนาะสาวน้อยยังบ่ได้เอาลงเนาะก็เลยมาลง ตอนนี้ ตอนอยู่บ้านมันลงคลิปบ่บ่ค่อยได้พี่น้องสัญญาณบ่ดี บ้านสาวน้อยสัญญาณเน็ตบ่ดีบางทีเอาลงคลิปนี่ เป็นมื้อกว่าสิแล้ว สาวน้อยกลับมาไทยสาวน้อยก็เลยทยอยเอาคลิปเก่าลงเนาะพี่น้อง แล้วก็ให้น้องไปถามหัวหน้าเพิ่นว่า ลดได้เท่าใด พันหนึ่ง พอสาวน้อยคุยบ่รู้เรื่อง <laughs> เลาเว้าภาษาจีนแหม ลดได้เก้าร้อยพี่น้อง ในตอนนั้นน่ะเงินหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันบาทนี่ แลกได้ห้าแสนสิบเด้พี่น้อง ตอนช่วงสงกรานต์เนาะแต่ซุมื้อนี้เงิน เฟ้อแรงพี่น้อง ตอนนี้พันหนึ่งได้ห้าแสนสามสิบแล้วมั้งเห็นเห็นเพิ่นว่า เผลอๆห้าแสนห้าสิบพู้นละ ซุมื้อนี้นะ นี่ สีชมพูหวานแหววเลยจ้าพี่น้อง นางเขานางเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเด้เวลานางอยากได้หยังต้องได้ บ่ได้นางก็สิไห้อยู่นั่นล่ะ ได้แล้วก็ดีใจแหละยิ้ม อืม ดีใจได้รถสีชมพูอีก โอเคเนาะพี่น้องให้น้องอ่า เพิ่นหัน น็อตหันหยังให้มันแน่นเนาะก่อนจะเอากลับไป เพิ่นหอมแก้มอ้ายเพิ่นอีกเด้ เอาเงินไปจ่ายเพิ่นก่อน เพิ่นลดให้เก้าร้อย ร้านขายเครื่องไฟฟ้าขายรถขายอั่นโทรศัพท์อิหยังก็ แถวบ้านก็ส่วนหลายก็มีแต่ ร้าน ของจีนเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป เพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้ลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้สาวน้อยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะบ๊ายบาย